สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อดิวครับผม
อยู่มไหนครับ
มสี่ครับ
คุณคิดยังไงครับกับวัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยเรียนครับ
ไร้สาระครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเกมห้องสามครับห้องสี่ทับหนึ่งครับ
คุณคิดยังไงครับกับวัยรุ่นที่กินยาคุม
เอ่อคิดว่าเป็นเขาอาจจะชอบ การความเสี่ยงไม่ชอบการป้องกันแบบใส่ถุงยางอนามัยครับผม
ผมครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปื้มครับ
อยู่ห้องไหนครับ
อยู่ห้องสี่ครับหนึ่ง
คุณคิดยังไงครับกับวัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัย
คิดว่าเป็นเรื่องปกติครับแต่ต้องควรมีการป้องกันครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายกันพัฒน์
อยู่ชั้นมไหนครับ
มสองทับสิบสองครับ
คุณคิดยังไงครับกับวัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัย
ก็ มันเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นครับ
ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชิติพัทธ์ครับ
อยู่ชั้นมไหนครับ
มสองทับสิบสองครับ
คุณคิดยังไงกับวัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยครับ
ทำให้เสียอนาคตและพ่อแม่เสียใจครับ ครับเรียบ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับ
ถ้าอยู่กับแฟนสองต่อสองแล้วแฟนขอมีอะไรด้วยจะทำยังไงครับ
ไม่ไม่ไม่เลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ดิวครับ
ถ้าอยู่กับแฟนสองต่อสองแล้วแฟนขอมีอะไรด้วยจะทำยังไงครับ
ว่าไงครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ป่าไม้ครับ
คุณคิดยังไงกับวัยรุ่นที่กินยาคุมครับ
ก็เอ่อก็เขาคงจะมีภาวะที่ไม่พร้อมแล้วก็ เขาป้องกันตัวเองได้อย่างดีครับครับ
แล้วถ้าอยู่กับแฟนสองต่อสองแล้วแฟนขอมีอะไร จะทำยังไงครับ
ที่เหลือบ่ครับ ก็ใส่ถุงยางครับผม